สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับชาวด้อม ล่าสุดกามินก็ได้มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ ตามสัญญาที่บอกว่าจะมาไลฟ์เร็วๆนี้ และกามินก็ยังมีความน่ารักทะเล้นเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน และมาด้วยชุดสีเขียวสดใส และยังมีบางช่วงบางตอนก็ได้ร้องเพลงให้กับแฟนคลับได้ฟังด้วย เป็นเพลงของนนทนนท์ชื่อเพลงรักแรก และก็ดูตั้งใจร้องสุดๆ โดยเฉพาะท่อนที่ร้องว่า เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ อยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไง คิดถึงกันบ้างไหม ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นการฝากเพลงนี้ให้คนที่อยู่คู้บอนหรือเปล่า แต่ทางด้านแฟนคลับก็ได้เข้ามาแซวว่าชาลีสบายดี แต่คงจะคิดถึงแฟนหนักมาก คิดถึงชาลีใช่ไหมนายหญิง รีบๆกลับมานะคะ และต่อมาทางด้านพี่ชายของกามินก็ได้แอบมาไลฟ์ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงตลอด ล่าสุดไลฟ์ให้เห็นว่ากามินกำลังทำงานกำลังแต่งหน้าทำผมอยู่ และยังบอกอีกว่ากามินอยู่เกาหลีกับครอบครัวตลอด และทำงานทุกวัน เรียกได้ว่างานนี้ก็สยบข่าวลือสายปั่นกันไปเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม ระหว่างนี้ก็รอชาลีไลฟ์ขายของวันที่ 1 กันยายนนี้นะคะ ในส่วนของกามินต้องรอกามินกลับมาจากเกาหลีก่อน เชื่อว่าทั้งคู่จะมาไลฟ์ด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ